ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่สมัยนี้ก็มีบุหรี่ไฟฟ้า ทางคลิปของเราอะค่ะ ก็เคยทำเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามาก่อน ส่วนใหญ่คนก็มาคอมเมนต์ว่า เอ๊ะ แค่บุหรี่ไฟฟ้าเองมีนิโคตินมากหน่อย ก็ยังสูบต่ออยู่ดี ไหนๆวันนี้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านปอด ก็เลยอยากจะถามว่า ถ้าคุณมีบุหรี่วางอยู่สองอัน หนึ่ง บุหรี่ธรรมดา สอง บุหรี่ไฟฟ้า คุณจำเป็นต้องเลือกจริงๆ คุณจะเลือกอันไหนคะ วันนี้คุณไม่มีสามตัวช่วย ไม่สามารถโทรหาเพื่อนได้ค่ะ
อ๋อต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราเลือกบุหรี่ไฟฟ้าหรือเราเลือกบุหรี่ธรรมดาเนี่ยสิ่งที่ผมคิดนะ วันนี้ใช่ไหมครับผมก็สูบแค่วันนี้วันเดียวดังนั้นเนี่ยอันที่อันตรายน้อยกว่าก็น่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
<laughs> อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็คงไม่สูบแล้วมันผมต้องเลือกแค่วันนี้วันเดียว
<laughs> ค่ะอาจารย์
แต่บุหรี่ไฟฟ้าต้องบอกว่ามันเหมือน Russian roulette นะ
ค่ะอืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยจะเกิดผลข้างเคียงที่เกิดปอดอักเสบรุนแรงได้
ค่ะอืม
แต่ก็เดาไม่ได้ว่าคนไหนที่จะเกิดไอ้ปอดอักเสบแบบรุนแรงอย่างนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แต่เราหวังว่าเราจะไม่เกิด
อ่า ค่ะ
อ่าก็เลยเลือกนะแต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะมันมีความอันตรายที่อาจจะเป็นจากนิโคตินสูงขึ้นเยอะใช่ไหมฮะแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันขึ้นอยู่ว่าเราบุหรี่ไฟฟ้ามาจากไหน
ค่ะ ค่ะ อืม
เช่นถ้าเราเอามาจากที่ที่แบบมันไม่มีแหล่งที่มาเนี่ยฮะ
ค่ะ
อาจจะสร้างคุณภาพของบุหรี่ไฟฟ้าได้ไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการเผาไหม้ที่ผิดปกติเราก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับอ่าอันนี้ก็น่าน่ากลัว
ค่ะ อ่าค่ะ อาจารย์คะ เมื่อกี้เกมที่เราคุยกันนะคะอาจารย์ เราถามกันเล่นๆเนาะ แต่ว่ายังไงแล้วอะค่ะ บุหรี่กับบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังไม่น่าสูบอยู่ดี เพราะมันอันตรายต่อสุขภาพ แต่เผอิญว่าที่อาจารย์บอกว่าถ้าสูบวันเดียวเนี่ยจะเลือกบุหรี่ไฟฟ้า เลยอยากให้อาจารย์อธิบายความอันตรายของมันนิดนึงต่อสุขภาพเราอะค่ะ
อย่างแรกนะครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดถามคนทั่วไปเขาบอกว่านิโคตินมันก็มีแค่นิโคตินมันไม่ได้มีอะไรอันตรายต้องบอกว่านิโคตินเนี่ยแหละตัวที่ทำให้เราติด
ค่ะ
ถูกไหม แล้วถ้ามีนิโคตินเยอะซึ่งบุหรี่ไฟฟ้ามีเยอะกว่าติดง่ายกว่าติดนานกว่าเลิกยากกว่าอีกต่างหากนะครับแล้วถามว่านิโคตินมีอันตรายไหมมี
อืม อืม ค่ะ
นิโคตินเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เรามีความดันสูงนะครับถ้าเราใช้นิโคตินเยอะความดันก็สูงมากขึ้นดังนั้นปกติในเวลาที่เขาเลิกบุหรี่เขาก็จะมีนิโคตินในรูปแบบต่างๆเช่นเป็นหมากฝรั่งนะครับเป็นเป็นแผ่นแปะหรืออย่างอื่นนะครับพวกนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าคนไข้มีความดันโลหิตสูงไหมถ้ามีเนี่ยเราต้องระวังการใช้ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณสูบบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
นิโคตินเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะสูบครั้งเดียวเท่ากับบุหรี่มวนหนึ่งเลย
โอ้โห
อ่า
เยอะมาก
ปกติมวนหนึ่งเนี่ยมันมีนิโคตินที่ถ้าเป็นบุหรี่ธรรมดาเราจะได้นิโคตินประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัมต่อมวนนะครับและซองหนึ่งก็มียี่สิบมวน
ค่ะ ค่ะ
นะแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคือ เข้าไปครั้งเดียวก็ก็มวนหนึ่งแล้ว
โอ้โห นั่นกว่าจะหมด
แล้วถ้าเกิดว่ามันเอาไปทั้งอันเนี่ยก็เท่ากับเราสูบประมาณสองครึ่งถึงสองซอง
ค่ะ โห เยอะมาก
เยอะฮะ
ค่ะ
นั้นก็จะได้ปริมาณนิโคตินที่สูงแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นชนิดที่เรียกว่าถ้าในภาษาบุหรี่ไฟฟ้าก็เรียกว่า salt nic นะครับก็คือนิโคเกลือนิโคติน
ค่ะ ค่ะ
นะ salt nic เนี่ยมันดูดซึมเข้าร่างกายได้เร็วมากเยอะมากบางคนสูบเข้าไปแล้วพอนิโคตินสูงมากๆร่างกายไม่เคยชินเนี่ยมึนหัว
ค่ะ
แน่นหน้าอกใจสั่น
ค่ะ
แบบนั้นเลย
อืม
นะครับเหมือนจะเป็นจะตายเลยถ้าใครไม่เคยสูบนี้มาก่อนก็ต้องระวัง
ค่ะ
salt nic มากๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นครับ คุณรู้ได้ยังไงว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่ทำมามันได้มาตรฐานจริงๆ
ค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีสี่ส่วนประกอบนะครับ สิ่งแรกก็คือถ่าน ถ่านไม่ได้ไม่ได้ไปเอ่อไม่ได้คุณภาพ มันอาจจะให้ความร้อนที่สูงเกินไป พอมันความร้อนที่สูงเกินไปสิ่งที่รับความร้อนก็คือขดลวดในนั้น
ค่ะ
ขดลวดพวกนี้ถ้ารับความร้อนที่สูงเกินไป มันจะระเหยมาเป็นโลหะหนัก
ค่ะ
เช่นอาจจะมีปรอทมีตะกั่วมีแคดเมียมต่างๆอยู่ในนั้น และคิดดูถ้าเกิดเราสูดเอาโลหะหนักที่เราไม่ชอบเนี่ยเข้าไปในปอดตรงๆมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ไหม
อืม
ปอดอักเสบได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันไม่ใช่แค่ปอดอักเสบบางทีระยะยาวมันก็ไปส่งผลต่อส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะไตกับเม็ดเลือด
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีในเรื่องของนิโคตินที่เราใส่เมื่อกี้พูดไปแล้วส่วนที่สาม
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายก็คือน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
ซึ่งน้ำยาเนี่ย ต่างคนก็ต่างทำขึ้นมาเองเนาะเราไม่รู้เขาใส่อะไรเข้าไปในนั้นบ้าง
อ่าใช่ ค่ะ
นะครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยมีคนแต่งกลิ่นที่เป็นวานิลานะครับ โดยใช้สารตัวหนึ่งชื่อไดอะเซทิล
อ่า
ตัวนี้เนี่ยสมัยก่อนเขาใช้ในการทำป๊อปคอร์น
ค่ะ
แล้วเขาไปศึกษาพบว่าไอ้คนที่ทำป๊อปคอร์นอยู่เรื่อยๆเนี่ยแล้วมันมีไอ้ตัวนี้อยู่ข้างในเนี่ยมันมีปอดอักเสบขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มีคนใช้บุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็เกิดปอดอักเสบขึ้นมาจากไอ้ตัวนี้
อืม
หรือช่วงหนึ่งมีคนใส่ ตัวที่เรียกว่าวิตามิน E อะซิเตต
อ่า
ตัวนี้เนี่ยมันทำให้เกิดปอดอักเสบรุนแรงมากจนต้องเข้า ไอ ซี ยู เลย บางทีก็ตายเลย
ค่ะ
บางคนก็รอดมาแล้วก็ปอดไม่ปกติตลอดชีวิตไม่มีวิธีรักษา มีแต่ว่า
ค่ะ
พึ่งดวงอ่ะ จะจะดวงดีดวงร้าย
<chuckles>
ถ้าถ้าสูบเข้าไปแล้วไม่เป็นไรเออโชคดี
อา
ถ้าโชคร้ายก็ก็เป็นแบบ
อืม
คนที่เขาไม่รอดนะครับถ้าถ้าตายไปเลยเนี่ยอาจจะสบาย
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ตายแต่ว่าต้องใช้ออกซิเจนตลอดชีวิตแล้วมันเหนื่อยเนี่ยโอ้มันแย่นะ
<chuckles> ได้กว่า อืม ค่ะจริง
คุณภาพชีวิตแย่
อืม
แล้วเราไม่มีทางรู้ว่าในนั้นมันจะมีอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อที่ประเทศไทยซึ่งมันไม่ถูกกฎหมาย บริษัทที่เขาโฆษณาว่าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าของเขาปลอดภัยคุณจะรู้ได้ยังไงว่าข้างในมีอะไร ในเมื่อไม่มีใครตรวจสอบ
อืม ค่ะ
ถูกไหมคุณก็เชื่อใจไม่เชื่อใจ
จริงค่ะ ใช่ <chuckles> อืม
แถมในนั้นเนี่ยมันมีสารอยู่ตัวหนึ่ง จริงๆก็สองตัวนะครับ เป็นสารชื่อ พี จี ตัวหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ vegetable glycerin นะครับเป็น
ค่ะ
polyethylene glycol แล้วก็ตัว vegetable glycerin สองตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นเบสของน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งจะมีประมาณสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า ไอ้สองตัวเนี้ยเวลาที่โดนความร้อนที่สูงเกินไป มันจะกลายไปเป็นสารที่ก่อให้เกิดปัญหากับร่างกายได้
อืม
แล้วด้วยตัวมันเองก็เคยมีคนมาเถียงเหมือนกันว่าด้วยตัวมันเองถ้าทำเป็น food grade ล่ะเพราะปกติพวกนี้ใส่ในอาหารได้นะแต่เขาก็พบว่าถ้าสูดเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่
อา อาค่ะ
food grade อีกต่อไปแล้วครับ
อืม
ปกติ food grade หมายความว่าเรากินเข้าไปอยู่ในทางเดินอาหารเรามีกรดมีอะไรจัดการกับมัน แต่ทางเดินหายใจเราไม่มีกรดครับ
ค่ะ
มันไม่ควรมีด้วยซ้ำไป
อืมค่ะ
ถ้าเราหายใจมันเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือ มันไปทำให้ระบบการกำจัดของเสียในปอดเราเสียไปหมดเลย
อืม
ปอดเราเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการผลิตเมือก
ค่ะ
เพื่อมาจับเอาสิ่งแปลกปลอม แล้วผลิตเมือกเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีวิธีในการเอาสิ่งแปลกปลอมเนี่ยไปทิ้ง โดยการมีเซลล์ขนที่อยู่ในในปอดของเราในทางเดินหายใจเรามีเซลล์ขนคอยพัดเมือกเนี่ยออกมาแล้วเราก็ไอทิ้งออกไป แต่ว่าไอสารสองตัวเนี่ยด้วยตัวมันเองต่อให้เป็น food grade ก็ตาม มันจะไปยับยั้งกระบวนการนี้
ค่ะ
ทำให้ต่อไปมีอะไรเข้าไปในปอดมันก็ค้างอยู่ในนั้น
อา
แล้วไอ้นี่แหละครับที่อาจจะทำให้คุณเกิดมะเร็งปอดในอนาคตได้
ค่ะ
โดยที่คุณไม่รู้ตัวและคิดว่ามันปลอดภัยไม่ใช่บุหรี่ธรรมดาที่มีการเผาไหม้สารถึง เจ็ดพัน กว่าตัว
ค่ะ ก็แปลว่าจริงๆแล้วฤทธิ์ของมันนี่ก็ไม่ได้อันตรายน้อยกว่าเลยนะที่อาจารย์พูดมา
เออมันก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับคือสำหรับผมผมมองว่าถ้าเราสูบแค่แป๊บๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่สิ่งหนึ่งซึ่งบุหรี่ไฟฟ้ามันทำให้เกิดก็คือมันเป็นปัญหาต่อสังคมค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองคิดดูปกติถ้าเป็นบุหรี่ธรรมดาเนี่ยคนที่จะสูบเนี่ยก็มักจะเป็นผู้ชายตั้งแต่วัยรุ่นถูกไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ ใช่
แต่ลองดูสิครับถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าใครจะสูบ
ทุกคนค่ะอาจารย์
ผู้หญิง
อ่า
เด็กใช่ไหมเดี๋ยวนี้เด็กเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้า
ใช่ ง่ายมาก
อ่าแล้วก็มีการศึกษาว่าคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าไปนานๆบางคนกลายเป็นสูบบุหรี่จริงบางคนก็ติดทั้งคู่เลย
ค่ะ
นะ
ใช่
ซึ่งซึ่งแตกต่างจากเหตุผลที่เขาทำบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาครั้งแรกในโลกนะครับคือจริงๆคนสร้างบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาครั้งแรกในโลกเขามีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะหยุดการสูบบุหรี่ของเขา
อืม แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบุหรี่
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบุหรี่ไฟฟ้าปัจจุบันคนคิดเรื่องนี้ติดทั้งบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็บุหรี่ธรรมดาครับเป็นคนจีนคนหนึ่ง
อ่า อ่า
อ่า
ค่ะ หรือแม้กระทั่งว่าทำให้จากสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็พัฒนาเป็นบุหรี่ธรรมดาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วสุดท้ายก็ติดทั้งคู่ ก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ สามารถดูคลิปเต็มๆได้ตรงนี้ คลิกที่นี่เลยนะคะ